ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Pixel Gun 3D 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 โก้ทำไมไม่รู้ครับ งั้นผมจะมาเล่นยึดป้อมนะครับเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แป๊บนึงครับ โอเค วันนี้ผมมาใช้แต่มีดไฟไป ผมใช้แต่มีดไฟถ้าเกิดผมเจอ ผมเผลอใช้ของอย่างอื่นก็แต่บอกผมด้วย คลิปนี้ผมทำเพื่อความสนุก ใช้แต่มีดไฟไม่ใช้อาวุธอย่างอื่น มาดูกันว่าผมจะรอดไหม ไม่ใช่ระเบิด อันนี้คลิปนี้ทำแต่ใช้มีดไฟอย่างเดียวโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วจะตายแล้ว โอ๊ยตายแล้วใช้แต่มีดไฟ ตายเลย อ๋อจึ๊ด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  แม่นนะแม่นนะตาย โอ้ยเอ้ามันยึดเร็วจังหวะ ตายดิอยู่ข้างหลัง ตายอึดอึดทำไมนะใครอึดเฮ้ยเฮ้ยเผื่อปาระเบิดกันผิด ขอโทษนะครับขออภัยด้วย กดผิดครับ โอ้โห มือลั่น มือลั่นนั่นเนี่ย มือลั่นแล้วระเบิดลั่นแทน นะผมจะ ตัวไอ้กดผิดอีกแล้ว โอ้โหไอ้อีกแล้ว ปาทิ้งให้หมดผิดหลายรอบแล้ว อ้าวอ้าว เมื่อกี้เห็นยึดเดี๋ยวรอฉันรอฉัน อ้าวตกใจ โอ้โห เพื่อ มา เอเซอร์แมน เซอร์แล้วมั้งน่ะ มันจะไม่อึดนะเฮ้ยมีดดอกไม้ไม่เอาแม่ เฮ้ยแต่งงานกันไม่เอานะ เซเลนเดอร์แมนไม่เลิกไม่เลิก จะเอ โอ้โหตกใจหมดเลยเริ่มดู อ๋อ ไปเหรอ นี่แน่ double kill นี่ ตาย แต่มีเอ้าไม่ฉันเลยอีก คลิปนี้บอกแล้วว่าฉันจะมีดไฟ <laughs> ดูที่ชื่อคลิปได้ โอ้ย ใช้แต่มีดไฟเพื่อความสนุก อัดเพื่อความสนุกด้วยเนี่ย ตายซะ นี่มันถิ่นเราห้ามมา เนี่ย มาทำไม ตาย ได้เท่าไหร่ว่า ดูแป๊บ ที่สอง <laughs> ที่หนึ่งไม่ได้สักที มา ผมลืมบอกไป วันจันทร์ถึงวันศุกร์ผมไม่ได้อัดเกมในคอมนะครับ เพราะผมไม่ค่อยว่าง อัดแต่ในโทรศัพท์นะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หรือไม่ก็อาจจะอัดในคอมด้วย ไปตุยตูด เอ้า ห่วย เรากำลังเป็นอาเบะ อาเบะตุยตูด ตุยอาเบะตุยตูดระวังตายนะ เอา เฮ้ย อาเบะมาแล้ว เอายังตุยตูดไม่เลิก เฮ้ย ตุยตูดไม่แน่ double kill ไหม หนึ่ง kill เฮ้ย อยู่ไหนมา มาให้ข้าฉันเลยดิ มาให้ข้าแต่ double kill มาหาเราเร็ว อ๋อ อ่าฮะ เฮ้ย จะเกือบตก เกือบตก เอ้า เกือบ แน่ แน่ เกือบตกตายเลยดีกว่า โอ้ อะไรเนี่ย ฉันเห็นพวกแกนะ ฮึบ โอ้ย เฮ้ย ซุปเปอร์แมน มาให้ยึด one shot One Punch Man เนี่ย ไม่เลิก ไม่เลิก ไม่เลิกจริงทำไม ตายบนอากาศ เฮ้ย เฮ้ย ตุยตูด อาเบะ เราคืออาเบะ ยิงไม่โดน ตกตาย ยังไงพลังแห่งคำสาป คำสาปตกตาย หรือเปล่าวะ อ้างไปแบบนั้นแหละ มาเร็ว เยลโลลิเกอร์ เล่นเพื่อ อ๋อ ยังไม่เลิก ตุยตูดต่อ มันคลิปนี้ ตุยตูดอย่างเดียว มาให้ยึด ยึดทำไม หวง ไม่ให้หรอก มันเร็วไป 5 ล้านปี เฮ้ย 10 ล้านปีดิ เนี่ย เตาอู้ โอ้โห ต่อหน้าต่อตา เอาหายไปในพริบตา เนี่ย เนี่ย เตา อย่าตุยตูด แม่ตุยตูดตั้ง แน่ ตายไหม ไม่ตาย เอา ตายเอง เออ ฉันยังไม่อยากตาย เฮ้ยเยอะเลย นะเลิกเล่นแล้ว โอเค คันจะตุยตุดนายเอา ตุยตุดไอ้นี่ดีกว่า นะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ หมดพอดีดีดี มา ที่หนึ่ง บน ที่หนึ่งที่หนึ่ง แล้วก็ ชึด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  ปาระเบิดเล่นแม่ง ไม่สนเดี๋ยวอาจจะปาตายใครตายมั้ง ใช้แต่มีดไฟบอกแล้ว มีดไฟก็สู้ได้ ถ้าไม่เก่งจริงทำไม่ได้ฮ่าฮ่าชมตัวเองทำไม เอาหายไปไหนหมดวะเฮ้ยเจอแล้ว กระทะไฟ ตบหัว headshot เอา double kill double kill ให้เรา double kill เนี่ย เอ้าเพื่อนเองห่วย บอกเราฆ่าตัวตายแป๊บ โอ้ยวันนี้จบให้เร็วๆสิ ชุดชุดชุด ชุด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  มาครับมาฮึบจะฮึบจะฮึบ นี่ไม่ให้เว้ยนี่มันของเราเราอุตส่าห์ยึดไปตาย ตายด้วยเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยไม่ฉันคิวเดี๋ยวนี้เอ้าเพื่อนแบ่งหน่อยดีก็ไม่ได้ดู เอาเฮ็ด ไปแล้วเอาเฮ้ย อะไรจบเนี่ยโอ้ เวลาเขารีบจบเถอะ ตอนนี้เขาก็ไม่ว่างนะเฮ้ยอ้า เมื่อกี้ฉันเห็นคนแต่ฉันตุยไม่ทัน จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเนี่ยมีคนตกไปด้วยอะไรนี่แน่ตุยตูด แน่ตกตายเอง โง่ นี่แน่ตีใครตายไม่รู้ ไอเต่ามานี่ ไอเต่ามานี่ถือสไนทำไมไอ้กลถือสไนวะ นี่แน่ดาบ คิว คิวคิวคิวตายตายเออกระโดดลงไปที่ต้น อ้าว เร็วแซ่ โอ้ไปแล้วเข้าตายแป๊บ เงี้ยวเฮ้อ เอาตัวที่นี่อีกโอ้ย ต้องมาเดินวน เดินวนเดินวน หาคนฆ่าดีกว่าโจโจยิงกาเดลเฮ้ยจะผู้หญิงเร็ว ผู้หญิงเอ้าเฮ้ย double kill ได้ไง นาทีสไลด์วะเนี่ยโอ้โหฆ่าไปตั้งเยอะหรือเปล่า งั้น งั้นผมก็ขอจบไปเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้โปรดอย่าลืมกดไลค์ กดซับ และ อะไรต่างๆเรือบาบา ไปละบาย